ต้อนรับกลับเข้าสู่ตอนที่ 3 ของ iBiz Insight นะครับ เมื่อตอนที่แล้วเราไปเจาะลึกประเทศไทยกันแล้วนะครับ ตอนนี้เราต้องตามกันไปดูต่อนะครับว่า ย้อนไปดูในอดีตของเรานะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับประเทศไทย พี่โก้ครับ
ครับก็อย่างที่เกริ่นไว้ตอนที่แล้วนะฮะก็จะมีงาน สัมมนา Thailand Future Forum ครั้งที่4เนี่ยจับชีพจรประเทศไทยก็จัดโดยสถาบันอนาคตไทยศึกษา ของอาจารย์เศรษฐพุทธแกนามสกุลอะไรนะ
ครับ สุทธิวาฒนฤพุทธครับ
นะฮะกับสมาคมผู้สื่อข่าวเศรษฐกิจวันที่ 17 ตุลาที่พลาซ่าเอทินีเนี่ยนะฮะถนนวิทยุเนี่ยแกก็มี
ครับ
paper ที่ทยอยออกมาเป็นน้ำจิ้มนะเอาเรามาพูดถึงเรื่องนี้กันนะเอาแบบฉบับย่อก็คือว่า
อืม
แกก็พูดถึงว่าเอ๊ะประเทศไทยเนี่ยพัฒนามาถ้าแกถอยหลังไปสัก 20 ปีเนี่ยมาดูกันว่าเอ๊ะประเทศไทยเป็นยังไงบ้าง ก็แกก็สรุปรวมๆว่าจนจากการพัฒนาของเรามาตั้งแต่เอาว่าสักแถว 2503 2504 เนี่ยนะ
ครับ
พัฒนามาเรื่อยๆเนี่ยยิ่งพัฒนามาถึงจุดหนึ่งเนี่ยเอ๊ะเราตอนเนี้ย ที่เรายืนอยู่ณเวลานี้เนี่ยเราเริ่มเสื่อมถอยลงหรือว่า มันเป็นอาการที่เรากำลังจะเริ่มพัฒนาตัวเองไปอีกระดับหนึ่งใน
อืม
paper นี้เขาก็บอกว่า มันก็เป็นเรื่องยากที่จะบอกว่าเราอยู่ในภาวะที่ กำลังเสื่อมถอยและอ่อนแอชั่วคราวแล้วก็กำลังจะเริ่มเข้าไปสู่อีกช่วงหนึ่งหรือเปล่าเหมือนตอนนี้มันเหมือนอาการที่แบบเขาเปรียบเทียบกับกรณีฟิลิปปินส์เนี่ยนะเขาบอกว่า ปี 2503 เนี่ยรายได้ต่อหัวของฟิลิปปินส์เนี่ยเคยสูงเป็น2เท่าของไทย
โอ้
นะฮะผ่านมา50กว่าปีก็กลับกลายเป็นว่ารายได้ต่อหัวของไทยนี่เป็น2เท่าของฟิลิปปินส์กลับด้านกันเลยนะ
อ่า ครับ
ไทยนี่แซงหน้าฟิลิปปินส์ได้แถวแถวปี 2527 นะแล้วก็อัตราการเติบโตเฉลี่ยตอนนั้นของฟิลิปปินส์นี่แค่ 2% ต่อปีไทยนี่ 7% บางปีเรา double digit เลยนะเราก็แซงมาเรื่อยแต่ไปมาพอเข้าสู่ทศวรรษที่
ครับ
2550 เนี่ยเราเริ่ม อึกอักอึกอักแล้วออกอาการหลายๆเรื่องแล้วเราก็เลยบอกว่าเอ๊ะน่ากลับมามองเหมือนกันว่าเฮ้ยเราจะเป็นเหมือนฟิลิปปินส์ไหมก็คือว่า
ครับ
ทำท่าจะดีจะดีแล้วก็สะดุดแล้วสะดุดไปสะดุดมามีประเทศอื่นแซง
แซง
เช่นตอนนี้ที่ห่วงก็เหลือเกินก็เวียดนามเนี่ยนะ
ครับ
เขาบอกว่าถ้ามาดูอาการของประเทศไทยตอนนี้มันมีอาการที่น่าเป็นห่วง3เรื่อง
อืม
นะเขาบอกอาการแรกก็คือส่วนแบ่งทางตลาดเราเนี่ยเริ่มหดตัว
อืม
เอาง่ายๆก็คำนี้ก็พูดง่ายๆว่าการส่งออก ส่วนแบ่งของเราในตลาดโลกในเรื่องของการส่งออกสมัยก่อนเรามีประมาณ
ครับ
1.7% ตอนนี้เหลือแค่ 1.3% นะฮะแล้วก็อันดับ
อืม
ในการส่งออกของประเทศไทยเนี่ยสมัยก่อนนี่อยู่อันดับ 15นะตอนนี้ก็มาอยู่แถวๆ22 ตอนนี้การส่งออกรถยนต์เราดู
โอ้โห
ค่อนข้างจะเป็นพี่เบิ้ม
ครับ
นะแต่ปรากฏว่าไปดูสินค้าเกษตรง่อยเปี้ยเสียขาหมดนะฮะก็อันนี้ก็น่าสังเกตตัวเลขของเม็ดเงินลงทุนก็มีอยู่ช่วงหนึ่งโอ้ต่างชาติมาลงทุน
ครับ อ่าอ่า
มากมายมหาศาลแต่ว่า FDI เนี่ยก็คือการลงทุนโดยตรงตอนนี้ก็เริ่มลดลงลดลงลดลงไปเรื่อยๆนะฮะก็ทำให้ดูน่าจะเป็นห่วง
ครับ
อาการที่2ที่เขาบอกว่า นอกเหนือจากส่วนแบ่งตลาดเริ่มหดตัวเนี่ยเขาบอกเราเริ่มล้าหลังเพื่อนบ้านคำว่าล้าหลังเพื่อนบ้านก็คือเขาบอกก็ต้องไปลองเปรียบเทียบกับประเทศที่อยู่ใกล้เคียงกับเราเดิมในอดีตแล้วเขาเริ่มแซงเราไปแล้วกรณีนี้คือมาเลเซีย
มาเล
เขาบอกว่ามาเลเนี่ยนะถ้าเทียบกันง่ายๆคือว่า ไทยกับมาเลเนี่ยเมื่อ20 ปีที่แล้วรายได้ต่อหัวของมาเลเซียเท่ากับ 1.7 เท่าของประเทศไทย
1.7 เท่า
ผ่านมา 20 ปีก็เหมือนเดิมเขาก็ยังอยู่เหนือกับเรา
อยู่ที่
1.7 เท่านะฮะ
ครับ
แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือมาเลเซียเนี่ยตั้งหน้าตั้งตาพัฒนาด้านเทคโนโลยีการวิจัยให้ความสำคัญกับงาน
อืม
R&D มากถ้าเทียบกับเราแล้วเนี่ยโอ้เรายัง ล้าหลังเลย
ครับ
แล้วก็เสถียรภาพทางการเมืองของมาเลเซียก็มั่นคงกว่าเราเยอะเพราะนั้นก็ทำให้เขาสามารถจะพัฒนาไปได้เร็วกว่าเรา
อืม
นะเช่นเดียวกันเวียดนามนะรายได้ต่อหัวของเวียดนามเนี่ยเคยน้อยกว่าเราเนี่ย1 ใน 4แต่ตอนนี้ลดขยับเข้ามาใกล้แล้วเหลือ1 ใน 3นะซึ่งก็น่ากลัวทีเดียว
อืม น่าเป็นห่วงนะเป็นห่วงครับ
นะฮะ ทีนี้อาการที่3ที่ใน paper นี้เขาพูดคือเอ๊ะเราลองมาดูซิแล้วเราเก่งอะไรประเทศไทยเนี่ยมีดีอะไรบ้างถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆหรือว่าประเทศที่กำลังจะต้องเข้าสู่ AEC ทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ก็น่าเป็นห่วงเลยเพราะดูจะไม่เก่ง <laughs> เอาซะเลยทักษะด้านภาษาอังกฤษของไทยอยู่อันดับที่53 จาก 54ประเทศนะ
โอ้โห ครับ
ใน เนี่ยแถบนี้
โอ้โห
นะคนส่วนใหญ่เนี่ยบอกว่าเราควรจะต้องพยายามเพิ่มไอ้ value added ของสินค้าพัฒนาประเทศ ให้ประเทศเป็นองค์ความรู้ประเทศของความรู้มี creative อะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่างานวิจัยพัฒนาเราอยู่อันดับ
ครับ
62 นะ
อืม
ขณะที่เลวร้ายที่สุดก็คือเรื่องของ corruption นะเราพยายามจะรณรงค์เรื่องนี้นะฮะแต่ว่า เราอยู่ในอันดับ 168ก็อันนี้ก็เป็นอะไรที่
โอ้โห
น่าเป็นห่วง
น่าเป็นห่วงครับ
นะอันนี้คือตัวเลขที่เขาให้ดูนะดัชนีด้านการควบคุมคอร์รัปชันเนี่ย อดีตอยู่50ตอนนี้44นะฮะ แล้วก็ปัญหาใหญ่ของประเทศไทยอันหนึ่งที่เห็นได้ชัดนะเป็นกราฟิกที่ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นนะ
ครับ
ที่เมื่อกี้ผมพยายามรวบรวมทักษะด้านภาษาของอังกฤษภาษาอังกฤษในเอเชียเราอยู่อันดับ53จาก54ประเทศ ด้าน R&D เราอยู่
ครับ
62จาก
อืม
73 ประเทศที่ลงทุนด้าน R&D มากกว่า 100 ล้านดอลลาร์
ท้ายตารางแล้วครับ
นะฮะ ประเทศที่มีภาพลักษณ์ด้านคอร์รัปชันนี้เรา 88 จาก 176 ใช้พลังงานที่มีประสิทธิภาพนี่เราห่วยแตกมาก 199 ประเทศนี่เราอยู่อันดับ
โอ้โห
168 คือเราใช้งานประสิทธิภาพจากพลังงานได้ฟุ่มเฟือยมากเนื่องจากรถคันแรกนี่หรือเปล่าไม่รู้นะก็ผลาญน้ำมันมหาศาล
ครับ ครับ
คราวนี้จะบอกว่ามันเป็นเรื่องดีหรือ ในคอลัมน์ขวา
ครับ
เราเป็นประเทศอันดับหนึ่งที่มีผู้ป่วยติดเชื้อ HIV มากที่สุดของเอเชีย
อืมไม่น่ามาอยู่อันดับหนึ่งครับ
เราได้รองคือที่สองในประเทศที่มีความไม่เท่าเทียมด้านรายได้มากที่สุดของเอเชีย
โอ้โห
เรามีคุณแม่วัยใสเป็นที่สองของเอเชีย
โอ้โห
เรามีประเทศเราเป็นประเทศที่มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนถนนมากที่สุดโลก อันดับ 3เราเป็นประเทศที่มีรัฐประหารมากที่สุดในโลกอันดับ
อันดับสาม อันดับสี่โอ้
4อันนี้คือ
เรื่องแย่ๆนี่เราอยู่อันดับต้นๆนะครับ
นะ ฟังแล้วก็เศร้าเนาะ
ครับ
คราวนี้ไปดู20 ปี เขาอันนี้เขาให้ดูว่า เป็นข้อ ลองไล่เรียงบางเรื่องนะเขาบอก อันดับ GDP growth 5 ปีย้อนหลังในอดีตเราอยู่อันดับ 6 ก็คืออัตราการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจเราค่อนข้างดี
ครับ
แต่ตอนนี้เราอยู่อันดับ 81
อือหือ
อัตราการเพิ่มของประชากรวัยแรงงานมีสมัยหนึ่งเรามีประมาณ 1.5 แต่ตอนนี้เรามีแค่ 0.2 นะฮะ อัตราส่วนการลงทุนเนี่ยนะ FDI เนี่ยแต่ก่อน 14 เท่าเมื่อเทียบกับเวียดนามตอนนี้เหลือแค่
โอ้โห
1 เท่า
หายไปเยอะ
อัตราผู้สำเร็จการศึกษาด้านมัธยมปลายและปวชสมัยก่อน 41% ตอนนี้ดีขึ้นประมาณ 64% นะฮะ
ครับ
งบประมาณกระทรวงศึกษานี่ใหญ่โตขึ้นมหาศาลนะฮะ51 เป็นเนี่ยนะ
อ๋อหลายเท่าเลย
ปริมาณขยะก็เพิ่มมหาศาล
ครับ
นะฮะประสิทธิภาพการใช้พลังงานอย่างที่ว่านะ การควบคุมด้านคอร์รัปชันนะก็คือโดยภาพรวมๆแล้วเนี่ยมันก็มีสัญญาณบ่งบอกความ คือการพัฒนาที่ทำให้เกิดอาการเสื่อมถอย
ครับ
ในหลายๆเรื่องแล้วก็ถ้าเรายังไม่แก้ไขปัญหาพวกนี้เนี่ยเขาก็บอกว่า มันอาจจะทำให้เกิดปัญหาเราการพัฒนาเศรษฐกิจของเราที่ผ่านมาเนี่ยมันเน้นการเพิ่ม ผลผลิตมากกว่าเน้นเรื่องของคุณภาพของผลผลิต
ครับ อืม
นะ มันก็เลยทำให้ตอนนี้มันก็มาอยู่ในจุดที่สตั๊กจะ ก้าวขึ้นไปก็ยังกระดอกกระแดกอยู่นะฮะ
ครับ
ด้านสังคมนี่ก็คือว่า ดูเหมือนการเข้าถึงสาธารณสุขพื้นฐานเข้าถึงระบบการศึกษาอะไรดูเข้าถึงได้มากขึ้น
ครับครับ
ก็เชิงปริมาณอีกแต่เรื่องคุณภาพห่วยลงห่วยลงภาษาอังกฤษไม่ได้เรื่องไปทดสอบ สอบแข่งกับชาวบ้านเขาก็ในประเทศเอเชียด้วยกันอาเซียนด้วยกันก็บ๊วยเลยอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นเรื่องน่าห่วงปัญหาเรื่องเยาวชนอย่างคุณแม่วัยใสปัญหาเรื่องคดียาเสพติดปัญหาเรื่องสังคมเยอะแยะมากมาย
ครับ
เรื่องพลังงานและสิ่งแวดล้อมก็เห็นว่าเราก็เริ่มเป็นประเทศที่มีขยะมากขึ้นทุกทีทุกทีมี การเผาผลาญพลังงานทำให้เกิดโลกร้อนอะไรต่างๆเนี่ยใช้พลังงานฟุ่มเฟือยมหาศาล
ครับ
แล้วก็ตัวเลขด้านธรรมาภิบาลของรัฐเนี่ยคือเรื่องของคอร์รัปชันนี่ก็อย่างที่ว่าเราก็อยู่อันดับ 88 จาก 174 ประเทศ ที่จัดอันดับด้านคอร์รัปชันนะฮะแล้วก็ปัญหาคอร์รัปชันก็ยังเป็นปัญหาใหญ่ของเรา
ครับ
แล้วก็ความต่อเนื่องในการดำเนินนโยบายของรัฐบาลก็ไม่ค่อยมี แต่ก่อนเราอาจจะบอกว่าเราสลับกันไปมามั่งเทพมั่งขึ้นมาปกครองประเทศเนี่ยแต่หลังๆถ้ามองย้อนกลับไปช่วงหลังๆนี่ก็มันก็มีลักษณะว่าเอาง่ายๆ2 ปีของรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยปรับครม.ไปแล้วตั้งกี่หน เพราะนั้นเขาบอกว่ามันก็ไม่ได้เป็น อะไรที่จะบอกว่ารัฐบาลที่ปกครองประเทศนานๆแล้วจะดีถ้าเป็นอย่างประเทศไทยคือคุณอยู่นานแต่คุณก็สลับเก้าอี้กันบ่อยเหลือเกินเพราะฉะนั้นความต่อเนื่องในเชิงนโยบายก็ไม่ค่อยมีเพราะว่ามันกลายเป็นทดแทนตำแหน่งกันใช่ไหม 6 เดือนปรับทีอย่างเงี้ยเราจะไปได้เรื่องได้ราวอะไรระบบการพัฒนามันก็ไม่ไปถึงไหน
ครับ อืม ครับ อืม
อันนี้คือเป็นภาพรวมๆที่ทาง paper ของอาจารย์เศรษฐพุทธเนี่ย เขาทำคร่าวๆนะแล้วก็คงจะมีการวิจารณ์กันต่อในเวทีสัมมนาของเขา
ครับ
แต่ว่าในส่วนของผมเองเนี่ยผมก็มานั่งนึกๆจาก paper ทั้งหลายแล้วมาลองประมวลดูเนี่ยผมว่าประเทศไทยเนี่ยนะปัญหาใหญ่ที่สุดเลยนะ คิดย้อนกลับไปกลับมาเนี่ยก็คือเจตจำนงทางด้านการเมือง คือผมว่าปัญหาการเมืองเราเนี่ยถ้าไม่แก้
อืม
ไปไหนไม่ได้เพราะว่าระบบการเมืองของเราเนี่ย
ครับ
มันนำไปสู่อำนาจนิยมแล้วก็มันอำนาจนิยมที่พยายามจะกินรวบทุกอย่าง
ครับ
เราจะเห็นว่า โดยเฉพาะช่วงหลังๆเนี่ยมันเป็นการสร้างอาณาจักรแห่งอำนาจ
อืม
คือเขาจะควบรวมทุกอย่างหมดให้อยู่ ในรัฐบาลเนี่ย
ครับ
คือไม่ว่าจะเป็นศูนย์อำนาจทั้งในเรื่องของการบริหารคือรัฐบาลในสภาก็
อืม
พรรคที่เป็นพรรค รัฐบาลก็จะกินรวบนะก็ แม้แต่ศาลองค์กรตรวจสอบตอนนี้ก็พยายามที่จะแก้รัฐธรรมนูญนู่นนี่เนี่ยอะไรมันต้องการจะกินรวบอำนาจหมดแล้วก็พอกินรวบอำนาจมา
ครับ
ในการบริหารไม่พอ ในแง่ของการกระจายอำนาจก็ มีปัญหาเพราะว่าด้วยความที่ต้องการจะเป็นศูนย์รวมอำนาจที่ส่วนกลางการกระจายอำนาจลงไปมันก็น้อยหรือว่าระบบ อะไรล่ะท้องถิ่นทั้งหลายภูมิภาคทั้งหลาย
ครับ
ก็ถูกอำนาจนิยมเนี่ยเป็นตัวที่บีบให้ทุกคนต้องมาสวามิภักดิ์
อืม
เพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่า มันไม่ได้มีการกระจายในเชิงอำนาจแท้จริงเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็ยังกลับมาที่ศูนย์อำนาจใหญ่ก็คือรัฐบาล
ครับ
มันก็กินรวบไปทั้งหมดแล้วก็มันกินรวบไปถึงเรื่องของการศึกษา การศึกษาที่มันไปไม่ถึงไหนใช้งบมหาศาลแต่ว่าการศึกษาเราทำไมมันออกมาห่วยเนี่ยเพราะว่า
ครับ
มันก็ยังกินรวบอำนาจกันทั้งในแง่ของงบประมาณทั้งหลายในแง่ของการไม่กระจายตัวออกไปคุณภาพการศึกษาก็ยังมาวัดกันอยู่ตรงส่วนกลาง
ครับ
รัฐบาลเองถ้าว่าจริงๆก็ดูเหมือนจะไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องนี้จริงจังสักเท่าไหร่
อืม
อาจจะอยากให้คนโง่ๆเข้าไว้หรือไงก็ไม่ทราบจะได้ปกครองง่าย
ครับ
นะฮะแล้วก็เรื่องสำคัญที่สุดเลยก็คือว่าเรื่องสื่อมวลชน
อืม
ก็มันก็ปิดกั้นสื่อมวลชนแล้วเราก็จะเห็นว่าสื่อก็จะไม่ค่อยกล้าที่จะวิพากษ์วิจารณ์นโยบายรัฐแล้วก็ไปเรื่อง มิสุโอะเรื่อง นะมิสุโอะน้องแอนนี่อุ้ยออกทีวีเดินสาย
ครับ
on tour อะไรกันเลยเนี่ย
อืมอืม
สังคมเราก็อยู่ภายใต้สังคมที่แบบฉาบฉวยปึกเปลือก ก็ไม่ลงไปถึงแก่นของปัญหาไม่เข้าใจว่าปัญหาจริงๆของเราอยู่ตรงไหน ถ้าเราจะพัฒนาด้านการศึกษา ให้ความสำคัญด้านการศึกษามันก็ต้องสื่อเองก็ต้องมีบทบาทมากกว่านี้
ครับ
เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมๆแล้วเนี่ยถ้าจะแก้จริงๆต้องแก้ที่การเมือง
อืม
ไอ้การปฏิรูปการเมือง แบบ ถอนรากถอนโคนเนี่ยมันอาจจะต้อง
ครับครับ
มาคิดกันเหมือนกันเพราะว่าถ้าระบบการเมืองเป็นอย่างนี้อยู่นี่มันไม่ได้แล้ว
ครับ อืมอืม
นะฮะ
พี่โก้มองลักษณะการพัฒนาแบบ R&D หรือว่าการพัฒนานวัตกรรมของประเทศไทยเนี่ยมีสิทธิ์พัฒนาไปมากขึ้นกว่านี้ไหมครับ
มันก็รัฐบาลก็ไม่ให้ความสำคัญอีกอ่ะ
อืม
คือถ้ารัฐบาลให้ความสำคัญเนี่ยไอ้งบ2ล้านล้านมันต้องมีเรื่อง R&D มากกว่านี้ใช่ไหมมันก็ไปที่โครงสร้างพื้นฐานไปรถไฟความเร็วสูงเนี่ยมันไม่ได้เป็นการสร้างนวัตกรรมใหม่อะไรให้กับประเทศชาติเลยนะ
ครับ
มันก็เป็นเรื่องของ อะไรก็ไม่รู้ซึ่งเราก็ยังต้องไปดูกันอีกว่าที่สุดแล้วมันเป็นการสร้างหนี้หรือมันทำให้ เศรษฐกิจจะดีนะซึ่งในความเห็นผมก็ยังไม่เห็นความจำเป็นมันเท่าไหร่
อืม ครับ
ไอการให้ความสำคัญกับเรื่อง R&D มันก็น้อยเหลือเกินนะงบต่างๆที่ลงไปในเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมมันก็ไม่ค่อยมีอ่ะ
อืม ครับครับครับพี่โก้อยากฝากอะไรถึงคนไทยหน่อยไหมครับ
เราก็ไม่รู้จะฝากอะไร ก็ถ้าดูจากทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเราบางอย่างเนี่ยคือต้องยอมรับว่าภาคเอกชนของเราเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนประเทศอยู่ในเวลานี้
ครับ
หลายๆเรื่องหลายๆราวเนี่ยนะมีคนเขาถึงขนาดบอกว่า ปัญหา หนึ่งที่เราเผชิญอยู่คือเรื่องคอร์รัปชันเนี่ยนะ
อืม
แล้วก็ถ้าเราแก้ปัญหาเรื่องนอกเหนือจากไอ้การเมืองที่ห่วยแตกเนี่ยแต่การเมืองที่ห่วยแตกนี่แหละมันทำให้เกิดการคอร์รัปชันเพราะว่าพอมันสามารถกินรวบอำนาจได้มันก็สามารถจะคอร์รัปชันทุกอย่างมันเริ่มจากคอร์รัปชันอำนาจก่อน
อืม ครับ อืม
พอฉันมีอำนาจแล้วฉันก็คอร์รัปชันทุกอย่าง
control ได้ทุกอย่าง
เพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าปัญหาใหญ่ของประเทศไทยนอกเหนือจากระบบการเมืองที่ล้มเหลวแล้วนี่ก็คือปัญหาเรื่องคอร์รัปชันภาคเอกชนเองก็เห็นปัญหาว่าเอ้ยมันมีต้นทุนเรื่องนี้มหาศาลประเทศมันจะไปพัฒนาได้ยังไง
ครับ
ภาคเอกชนก็ถึงมีองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันแล้วก็รณรงค์เรื่องนี้กันอย่างหนักหน่วงถึงขนาดบางคนเนี่ย วันก่อนผมอ่านบทความของลมเปลี่ยนทิศนะฮะพี่สันติเนี่ย
ครับ สันติครับ
แกถึงขนาดบอกว่าความจริงองค์การต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ยน่าจะตั้งพรรคการเมืองเลย กลายเป็นพรรคการเมืองที่3ขึ้นมาเลยแล้วว่ากันเป็น agenda เป็นวาระแห่งชาติเลยตั้งพรรคการเมืองเพื่อขจัดคอร์รัปชันแล้วก็ระดมใครที่เห็นด้วยว่า
ครับ อืม
ไม่ไหวแล้วคอร์รัปชันประเทศไทยถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยมา สมัครสมาชิกพรรค
อืม
แล้วก็รณรงค์กันเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยเผลอๆเนี่ยจะชนะประชาธิปัตย์ชนะเพื่อไทยนะ
อืมอืมอืม
เพราะว่า คน โดยทั่วๆไปเนี่ยก็เห็นความสำคัญแล้วแล้วก็มีแนวร่วมเยอะแยะมากมายแต่ว่าไม่มีใครออกตัวแรงๆถึงขนาด
ครับ อืม
คือจะให้พรรคการเมืองบอกว่าฉันไม่เอาคอร์รัปชันเนี่ย
ครับ
มีใครกล้าพูดมั้ย เพราะมันก็คือกินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้องกันทั้งนั้น
ครับครับครับ
นะฮะเพราะนั้นถ้าจะฝากก็คือเนี่ยเรื่องคอร์รัปชันเนี่ย เราควรจะต้องมารณรงค์กันแบบเป็นเรื่องเป็นราวสักทีจะเห็นว่าไอ้ตัวเลขชี้วัดที่ออกมาเห็นไหมว่าปัญหาของประเทศไทยอันดับหนึ่งคืออะไรในสายตาโลกก็คือคอร์รัปชัน
ครับ อืมสูงปี๊ดเลยครับ
สูงปี๊ดเลย
ครับ
นะฮะ
ครับ สุดท้ายก็ต้องฝากไว้ที่คุณผู้ชมเองนะครับว่าเราจะช่วยผลักดันประเทศไทยไปอยู่ณจุดใดในเวทีโลกนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ iBit Insight ในตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถฝากประเด็นคำถามถามพี่โก้ได้นะครับที่ www.ibizchannel.com นะครับหรือว่าใน Facebook นะครับ / หาคำว่ารัชพลนะครับฝากประเด็นคำถามหรือว่าให้กำลังใจพี่โก้ได้นะครับว่าอยากจะรู้อยากจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับตอนไหนนะครับฝากประเด็นถามถึงพี่โก้กันนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ